ดำเนินการอะไรบางอย่างนะอย่างนี้
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าจะกลับกับเอ่อ
สองวันติดกัน มันจะอยู่กันยังไง
ดีโยธาเดี๋ยวเราจะเรียกมาคุยกันว่า
ไปเลยเดี๋ยวพอพอไป นัดทูตจีนไว้
เหตุการณ์
ได้รับรายงานเหตุแต่ยังไม่ได้รับรายงานรายละเอียดเดี๋ยว เฮ้ย
มันเหมือนกับว่า
ไม่รู้จะพูดยังไง
ทบทวน
เจ้าเดิมเหรอ
ทบทวนสัญญาทั้งหมดเลยไหมคะท่านนายกคะ
ก็ก็ เนี่ยจริงๆวันนี้ท่านพิพัฒน์ก็เรียกประชุม แต่ว่ามันเกิดอย่างนี้มั้ย ได้ได้
ท่านนายกคะเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าทาง
เดี๋ยวผมผมรับทราบ เหตุแล้วแต่ว่าเดี๋ยวต้อง
ระวังหลังนะครับ
เนี่ย
ระวังหลัง
ต้องต้อง ต้อง
ระวังหลังนะครับ
เรียกคนมารายงานในรายละเอียดแล้ว
ต้องทบทวนสัญญาทั้งหมดเลยไหมคะเพราะว่าเหตุซ้ำซาก
ตอนนี้ก็ต้องก็ต้องอย่างที่บอกไงตอน เมื่อเช้าก็ยัง ยังฟังรายการ ก็ยังโยนกันไปโยนกันมาตอนนี้มันก็ไม่ ก็คือก็ต้องแก้กฎหมายแล้วล่ะ
นะฝ่ายนะ
ได้ได้พี่ กรมบัญชีกลางก็บอกหน่วยงานไม่ส่งมาหน่วยงานก็บอกไม่มีไม่มีอำนาจ มันก็ต้องวันนี้ก็ต้องมันเดี๋ยวเดี๋ยวคือ แทนที่จะไปนั่ง ไล่ ไปไปบอกหน่วยงานให้ดำเนินการนู้นดำเนินการนี้ก็คงจะต้องมีการเชิญประชุม แล้วก็ แล้วก็ดำเนินการอะไรบางอย่างก็คงคงอย่างนี้คงปล่อยไม่ได้หรอก
เรียกเรียกเข้า เรียกเรียกเขาเข้ามารายงานที่ตึกไทย
เดี๋ยวเดี๋ยว